โขงไหนไม่รู้เนี่ย ไม่ใช่โขงแม่ด้วนนะนี่ ใช่ไหมพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
หรือโขงที่อยู่ทุ่งเขาเขียว
ภูเขาเขียวน่าจะตัวใหญ่กว่านี้
สวัสดีครับ
ครับ
คลิปนี้จะเป็นคลิปของวันที่
ไม่รู้โขงไหนเลยทีนี้
ตัวใหญ่เยอะเลย
20 ตุลาปีพุทธศักราช
อ๋อ
2566 นะครับ เป็นคลิปของช้างโขลงแม่หูรูที่ขึ้นมากินโป่ง บริเวณทุ่งกวางนะครับ ช่วงนี้จะเป็นฤดูปลายฝนต้นหนาวครับ ช้างจะขึ้นมาอยู่ด้านบนอุทยานเยอะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ เตรียมขึ้นมารวมโขลงใหญ่นะครับ เขาจะรวมโขลงประมาณช่วงเดือนธันวาครับ ตอนแรกผมก็สงสัยเหมือนกันว่า โขลงนี่เป็นโขลงของใครครับ เพราะว่าช้างโขลงขึ้นมาด้านบนอุทยานประมาณ 3-4 โขลงได้แล้วครับ ก่อนหน้านี้ มีโขลงเขาเขียว โขลงแม่ด้วน แล้วก็โขลงที่ภูผาอยู่ครับ จนกระทั่งมีพี่คนหนึ่งนะครับ แพนไปหาตัวที่มีหูตรงกลางเป็นรูใหญ่ๆครับ นั่นก็คือลูกของสมาชิกในโขลงแม่หูรูครับ จะมีโขลงนี้จะมีแม่หูรู เป็นรูตรงประมาณติ่งหูนะครับ แล้วก็มีตัวลูกที่ว่าเป็นรูตรงกลางเลยครับ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อโขลงแม่หูรู โขลงนี้จะมีสมาชิกประมาณ
พาลูกเข้าร่ม
20 ตัวได้ครับ เป็นโขลงใหญ่พอสมควร จะออกมาหลายครั้งอยู่ครับ ปีนี้น่าจะประมาณ 3 ครั้งแล้วครับ อันนี้ครั้งที่ 3 เป็นโขลงที่ถ้าออกก็คือ ออกทั้งวันเลยครับ แล้วออกหลายวันต่อเนื่องด้วยครับ โขลงนี้ ช้างโขลงนี้จะเป็นช้างโขลงที่มีความสู้แดดสูงนะครับ ยกเว้นแต่เขาจะพาตัวเล็กๆเข้าไปหลบในร่มครับ เพราะว่าแดดร้อน อันนี้เป็นช่วงเวลาประมาณเที่ยงๆนะครับ แดดแรงมากครับ แต่ ช้างโขลงเนี้ยเขาสู้แดดเก่งมาก เท่ากับการที่เขาออกมาแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะยืนตลอดเลยครับ เทียบกับการที่ออกประมาณเดือนธันวาปีที่แล้ว แล้วก็ ช่วงเดือน มิถุนาครับ กลางเดือนมิถุนาเขาก็ออกมาทั้งวันเหมือนครับ โขลงนี้ครับคือโขลงแม่หูรูครับ
เดินมาไง
เฮ้ย
ปกติไม่เคยมีแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เขาเพิ่งขึ้นมาเยอะๆเนี่ยแหละ โชคดีเลยนะ
ไม่ไกล ถ้าเกิดยังไงก็โยนผู้ให้มันเหยียบ หัวหนึ่ง เพื่อ ส่วนรวม
เยี่ยม20มี20ตัวเนี่ย
ส่วนรวม ชมพู่ไปเพื่อส่วนรวม
<laughs> เฮ้ย
จะทำ
ตัวแม่เขาเคลียร์ทางนะ จะพาของลงหรือเปล่าข้างบนก็ยืนดูอยู่
ไปเนี่ย จะข้าม
จะข้ามหรือเปล่า
สองพักสอง
สองภาคสอง
บ้านอยู่ปราจีนก็ไปกลับ
ใช่
นี่พายอะไร
อันนี้พัง
มันจะขึ้นมามันก็คิดหนักแหละ
ช้างพังช้างพัง
รับเท้าคนอยู่
ว่า ขึ้นยาก ท่านเดียวบอกแล้ว
ใช่ไหมครับได้กลิ่นตัวผู้ใช่ไหม
งาทองไง
อ๋อพี่งาตามขึ้นมา
แต่มันไม่ไปนู่นหรอกพี่สุดมาถอย
โอ้
เหมือนหนีเหรอ
หนีอ่ะ พี่อูกำลังลุย ลุย
ถือว่าโชคดีนะ
ใช่ มากี่ครั้งไม่เคยเจอเลยอะ
เออเจียวพูดดัง
มองใจเหมือนก้อนขี้อะ
เจีย
เราต้องให้เห็นที่เขา
ไม่ได้เลย
ดีนะมันรู้จัก
โอ้
เหลือแบตไว้ตอนเล่นน้ำกันด้วยนะคะ
ตอนนี้ไม่นับไม่ไหว
นับไม่ไหว ตอนนี้นับไม่ไหวแล้ว
เหลือแบตไว้ตอนเล่นน้ำกัน
ตัวเล็กตัวน้อยไปอีกโอ้โห
นับ มันนับ ซ้ำไปซ้ำมา
ตุ๊ดลุยเข้าไป เอาวานเอาลงน้ำโชว์เราเอาจ่า
ครับ
จ่าไม่ได้เหรอตอนลงน้ำอ่ะ
ตอนไหนครับ
ตอนลงน้ำจ่าได้ปะ
กินน้ำเหรอ
พี่นาไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ผมอยู่อีกฝั่งนึง ก็ผมก็เดินนำหน้าพี่โหน่งหน่อยเดียว
เออถือขาตั้งสองอันแม่งจะไปได้ยังไงล่ะ
เราไม่ไปไม่แปลกไปไม่ได้
พี่คุณโดนเตะ ครับนั่นแหละชัดละโขงแม่หูรู
ก็คือโขงเมื่อวานปะไม่ใช่โขงเมื่อวาน
เขาจะมีตัวลูกกับตัวแม่ที่หูเป็นรู
ข้างล่าง
เอาโหแต่ตัวเล็กเยอะขึ้นเลยเนี่ยของแม่หูรูเนี่ย
ตัวน้อยๆเต็มไปหมด
ไปเก็บไปเก็บตัวเล็กมาจากไหนเนี่ย
ทำไมรู้สึกเหมือนโขงเมื่อวานเลยวะ ตอนเย็นอะ
อาจจะใช่ก็ได้ เยอะใช่ไหม
เห็นฝรั่งเจอช้างและดีใจแทนจัง
ดมยาดมดีกว่า จะเป็นลมแดด ใช่ เอาขนาดเนี้ยไปข้ามนู่นน่ะนะข้ามนู่นน้ำมัน
ไม่น้ำมัน
สู้เอาไหมน้ำมัน อุ้ยโทษพี่นะ
เดี๋ยวไปเอาปักใส่
เนี่ยผมคุ้นในงาตัวพายตัวนี้ไงเนี่ย เลยคิดว่าเป็นของแม่หูรูเนี่ย ที่เล่นกับน้องอยู่เนี่ย เนี่ยผมคุ้นงาตัวเนี้ยเลยคิดว่าเป็นของแม่หูรู ถ้าเป็นของแม่หูรูจริงๆด้วย
โอ้โห ยัง
อ่ะ
ถ่ายไม่ทันขออีกที
ขออีกทีด้วยนะ
โอ้โหเดือดเดือด บ้า เขาสู้กับตัวเมีย
ยอ
วิชา
ปลาดูลูกช้างน่ารักมากเลย
โอ้โห
เล่นกัน
มันไม่เลิกดันตูดเขาเลย
นี่ตัวนี้ที่หูเป็นรูปะ
ครับ
ที่อยู่ข้างหน้าสุดนั่นแหละโหเป็นรูดู
ไปเล่นน้ำสิแม่ หงแม่หูรูชอบเล่นน้ำด้วย <laughs>
เล่นทุกสระ
พี่ลุย
ยกขาด้วยเขาเตะอะไรอะ เขาเตะอะไรขึ้นมา
ร้อนนะเข้าร่มก่อนเนาะ
ไม่น่าใช่ที่เขาเขียว เขาเขียว
แต่เขาเขียวตัวใหญ่เยอะนะที่พี่เปาถ่าย หลบร่มก่อน
หลบพุ่มนั่นแหละ
เดี๋ยวก็ออก
เกือบไม่ทัน
นับซิใครนับได้บ้างโอ๊ยนับไม่ได้
งาตัวนี้เหมือนอยู่ในโขงแม่หูรูเลย
ตัวนี้มีห้าขาเว้ย
พี่นายเห็นตัวแม่หูรูไหม
แม่หู
ใช่
พี่นา
โอ้เด็กๆเต็มเลย
เข้านะ เย็นนะมานะ ลึกเลย นี่ดีกว่านู่นดีกว่า นี่หน้า เดี๋ยวไปดูนะ
ยิ้มด้วย
Wait, let me count. 1, 2, 3, 4, 5.
ทำไมมานี้ล่ะแม่
I see 50.
พี่ลุย
ยกขาด้วยเขาเตะอะไร เขาเตะอะไรขึ้นมา
ร้อนนะเข้าร่มก่อนเนาะ
ไม่น่าใช่ที่เขาเขียว เขาเขียว
แต่เขาเขียวตัวใหญ่เยอะนะที่พี่เปาถ่าย หลบร่มก่อน
หลบพุ่มนั่นแหละ
เดี๋ยวก็ออก
เกือบไม่ทัน